พาลูกชายมาสวนดอกไม้ พามาเที่ยวดอยด้วยนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี หกเจ็ด ณ ดอยอ่างขางครับ แสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ทะเลหมอกสวยมาก ฝั่งนู้นเป็นฝั่งฝั่งอ่า ฝั่งนู้นเป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านครับ ตรงนี้ห้ามปล่อยโดรนนะจ๊ะ ฝั่งเพื่อนบ้านฝั่งพม่าครับ ทะเลหมอกดอยอ่างขาง สามสิบ ธันวาคม ปี หกเจ็ด ครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพสวยๆไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ดอยเกษตรอ่างขางกันต่อครับ แล้วก็ไล่สตรอเบอรี่ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ อากาศนั้นเย็นทีเดียว แปด องศาครับ เช้านี้ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ดอยอ่างขาง ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านคุ้มนะครับอยู่ข้างล่าง อยู่หมู่บ้านคุ้ม เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวดอยเกษตรอ่างขาง สถานีเกษตรหลวง ดอยอ่างขางครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวข้างในกันดูดอกซากุระ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับเดี๋ยวเราขับรถเข้าไป บรรยากาศคลึกครื้นครับช่วงปีใหม่เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็รถก็เยอะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ เนี่ยครับ รถเยอะมากแล้วก็ผู้คนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากดอยอ่างขาง เป็นดอยที่อากาศหนาวเย็นมากครับ หนาวเย็นทั้งปีแต่ช่วงปีใหม่เนี่ยจะพิเศษหน่อยเพราะว่าคนเยอะ แล้วก็อากาศจะหนาวมากกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะหาอะไรทานก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในไปดูดอกพญาเสือโคร่งนู่นข้างในครับ เดี๋ยวพาเข้าไปนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังลงมาเยอะมากทีเดียว วันนี้วันที่สามสิบธันวาครับ เพราะว่าเป็นเทศกาลหยุดกันแล้วก็นักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราจะทานข้าวร้านเดิมครับ ยิ้มไหม ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป สวนเกษตรหลวงดอยอ่างขาง อร่อยครับวันนี้ขาหมู อยู่นาน อะโวคาโด บัวหิมะ พันแฮท อะโวคาโดพันแฮทนี่อร่อยมาก ลูกจะไม่ใหญ่ ไก่ทอด ฮาลาล อาหารมุสลิมทานได้ครับตรงนี้มีข้าวซอยด้วย โอ้ สวยมาก ตั้งแต่ทางเข้ามายาวเลยนะครับ จะมีดอก พญาเสือโคร่งหรือดอกโซระเมืองไทย ยาวไปถึงจุดนู้นเลยครับ โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ปีนี้ออกดอกสวยมากครับ เมื่อปีที่แล้วยังไม่เยอะ ปีนี้เยอะมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วยปีนี้ สีนี้สวย ก็จะมีชาวบ้านคนที่อยู่บนดอยอาขาเนี่ยครับ มาขายของ ขายสตรอเบอรี่ ขายพุทรา กล่องเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยเดียวค่ะ
แพงแป๊ดเลยอ่ะ สแกนได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้เป็นหย่อม เอาไว้ถ่ายรูปได้ครับ โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เก็บภาพต่างๆให้กับท่านผู้ชมนะครับได้ดูกัน เพื่อนๆดูสิครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะทุกอย่างเปิดแล้วนะครับ ประเทศเปิดแล้ว ก็สิ้นปีก็เที่ยวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟโครงการหลวงของเกษตรอ่างขางครับ
บอสบอสเอาเอาทิชชู่มาอีก
สั่ง ชาเขียวมาหนึ่งแก้ว แล้วก็
นี่น้ำอะไรอ่ะ
อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลหนึ่งแก้ว แล้วก็ อันนี้ชาไทยใช่ไหม ชาไทยชีสปะ หนึ่งแก้ว แล้วก็น้ำอะไร ชามะนาวหนึ่งแก้ว แล้วก็นี่อะไรอเมริกาโน่
ไม่หวาน
อื
Black coffee
ม
กินคนเดียวสองแก้วเลย
ใช่เดี๋ยวไม่ดีด
อร่อยมาก
วันนี้รู้สึกเป็นไงกันมาพามาเที่ยวที่ดอยอ่างขาง
หนาวครับ
รู้สึกเหรอรู้สึก รู้สึกดีแค่นั้น
หนาวไหม
หนาวหนาว
ไหนบอกว่าไม่หนาวไง
ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆปีนี้หนาว
โอ้โหเพิ่งจะมาปีแรกเนี่ยนะบอกนะดูดี <laughs> เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในเขามีไร่บ๊วยไร่สตรอเบอรี่แล้วก็ร้านอาหารอยู่ข้างในนะครับ
เที่ยวเก็บ
ดอกซากุระหรือดอกเสือโคร่งก็มีทุกที่ครับ บานสะพรั่งตอนนี้ อืม กาแฟรสชาติดี เอาที่ช่วยหน่อยเนี่ย รสชาติดีกาแฟ
โอ้หนาว
ดีกว่านะ
สั่งเป็นอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล หรือ black coffee ครับ มาลองชาเขียวหน่อย
อืม นี่ต้นอะไรวะทำไมดอกสวยสวยมีตั้งสามสี
อืม
ก็เหมือนดอกไอ้ที่เราดูวันก่อนนะ
ชาเขียวได้เลย
อีสีชมพูอ่ะจำได้ไหมที่อยู่บนภูเขาตรงท้าวเวสอ่ะ
รสชาเขียวขึ้นจมูก เข้มข้นมาก
อันนี้มันเป็นน้ำตาล
ตรงท้าวเวสสุวรรณน่ะ
เออ
น่ะคือต้นเดียวกัน
อืม
ทำไมมันเป็นสีนี้อะ
อเมริกาโน่ก็รสชาติดีกาแฟดี
ก็มีสีที่กำลังสดอยู่กำลัง
โอเคครับ วันนี้พาลูกชายมา สวนดอกไม้ เห็นไหม พาลูกชายมาสวนดอกไม้ พามาเที่ยวดอยด้วยนะครับ วันนี้พาลูกสาวกับลูกชายมาเที่ยว สวนดอกซากุระครับที่ดอยอ่างขาง สวนหลวงเกษตรอ่างขางนะครับ ลูกๆมาเที่ยวไกลเหลือเกิน เกษตรหลวงอ่างขางครับ พาลูกๆมาเที่ยวโอเค
ใคร
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ
รถปลาไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับข้างในก็มีดอก ซากุระเมืองไทยด้วยนะครับโอ้ยน่ารัก
ที่ถ่ายรูปสวยที่สุดแล้ว
เห็นกระเป๋าเขียวมาปะ
อืม เบาๆเบาๆช้าๆครับช้าๆโซเฟอร์ช้าๆนะครับผมเก็บภาพอยู่นะครับผม
เบสเห็น
ข้างในจะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านเบเกอรี่ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปดอกไม้สวยๆ แล้วก็มีสวนบ๊วย ตรงนี้ก็จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับมีห้องน้ำให้เข้าแล้วก็ตรงนี้จะมีสวนบ๊วย แล้วก็ มีพญาเสือโคร่งแล้วก็ดอกซากุระเมืองไทยถึงแล้วครับ สวนดอกไม้ แต่ก่อนชื่อสวนว่าเป็น สวนเกษตรแปดสิบนะ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น สวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษา เออ แล้วก็มีดอกไม้ ให้เราได้ถ่ายสวยๆ เห็นไหมครับ นี่ โอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ ดอกไม้ก็กำลังบาน นี่ครับ ดอกกระหล่ำ
เขาปลูกอยู่ว่าซ่าน เอาไปไทยให้ เอออย่าอย่าเพิ่งขยับค่ะอย่าเพิ่งขยับค่ะร้อน
นี่คือต้นบ๊วยนะครับ ตอนนี้ดอกบ๊วยกำลังออกแบบสวยงามมากออกเยอะ เดี๋ยวถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะเดี๋ยวประมาณมกราเขาจะมาเก็บเกี่ยวครับ
อีวอสเป็นรถกอล์ฟ อีวอสเป็นรถ
และนี่คือไร่สตรอเบอรี่ครับ
พี่ปีพี่ปีลอง เดี๋ยวได้กิ้งลงไปเหรอ
นั่นครับ ไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุด ในอ่างขางนะครับ ใหญ่มาก วิวดีด้วยไปถึงนู่นนะ อันนี้พันธุ์อะไรครับ
พันแปดเก้าค่ะนี่
พันแปดเก้าเนาะแล้วลูกใหญ่ใช่ไหม อืม
แต่สวนก็ลูกใหญ่เหมือนกันถ้าออก
โอ้ นี่ครับสตรอเบอรี่นี่ เห็นไหม ดูครับ กว่าจะมาถึงก็หลงทางอยู่แป๊บหนึ่ง อันนี้ด้วยไหม โอเค
ซื้อไป
ไม่เอาไม่เอาสุกมาก
อ่าลองชิมดู
เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้สักสองวัน
เอาลองชิมดูเนี่ย
เนี่ยเหรอไหนดู
ที่นี่มี เนี่ย อันนี้พันแปดเก้าเพิ่งปลูกปีแรก
หวานมาก โอ้ ไปขายที่ไหน อยู่ไร่สตรอเบอรี่ครับดอยอ่างขาง หมู่บ้านขอบด้งนะครับ ใครสนใจเก็บสตรอเบอรี่ก็มาที่นี่ได้ครับ หมู่บ้านขอบด้ง ไร่สตรอเบอรี่ mini heart ครับ คือ จุดเด่นตรงนั้นคือเป็นรูปหัวใจครับ ตรงนั้นจะเป็นรูปหัวใจนะ สวยครับ ตรงนั้นจะเป็นรูปหัวใจ เขาทำเป็นรูปหัวใจ เป็นสวนไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่มาก ของดอยเกษตรอ่างขางนะครับ หมู่บ้านขอบด้ง เดี๋ยวเรา จะกลับไปที่จุดกลางเต็นท์แล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดกลางเต็นท์ครับ
ก้อย มาคุยกับพี่
ว่า
เขาบอกว่าค่ะหนูเจ็ดที่นั่นค่ะ
ว่า หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ หนูอายุเท่าไหร่หนูอะหนูอะ
เจ็ดค่ะ
แล้วนี่ล่ะคะ
เก้าค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
เกษลินค่ะ
แล้วนี่คะ
นิชากรค่ะ
เรียนอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไหนสวนหนูชี้ดิ
สวนหนูอยู่นู่นค่ะ
ไหนเดินมานี่สิ ไหนคะ
ที่นู่นค่ะ
นี่ของหนูหมดเลยปะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอา สวนพ่อแม่หนู
ของนิชากรอยู่นี่ค่ะ
<coughs> อ๋อแล้วของหนูอยู่ตรงนี้ แล้วของหนูอยู่ตรงไหนคะ
หนูอยู่ที่นู่นค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นเนาะพ่อแม่เมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่
เออ อยู่นี่หนาวไหมลูก หนาวไหม
ไม่หนาวค่ะ
หนูชินแล้วเหรอ ชินกับความหนาวเย็นที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ มีความสุขไหมลูกอยู่ที่นี่มีความสุขไหม
นี่ค่ะ
เรียน ได้เรียนหนังสือไหม
ได้เรียนค่ะ
อ๋อคนไหนเรียนเก่งกว่ากัน <laughs> อ๋อคนนี้ เป็นพี่น้องกันปะหรือว่าเป็นญาติ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นญาติกันค่ะ
อ๋อ ขอให้มีความสุขในปีใหม่นะลูก
ค่ะ
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ รักพ่อแม่นะลูก
ค่ะ
ต้องหนูต้องเป็นเด็กกตัญญูนะลูกนะ
ค่ะ
อย่าดื้อ อย่าเล่นการพนัน
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เป็นเด็กดีนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้อยู่ ไร่ส้มชมัยพรครับ ลงมาจากดอยอ่างขางแล้วก็จะมาเจอไร่ส้มชมัยพร ส้ม อำเภอฝางเนี่ยเป็นส้มที่อร่อยมาก มีรสหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ รสชาติดี ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ เป็นส้มที่อร่อยมากเพราะว่ามันอยู่บนเขาแล้วก็ มีน้ำค้าง ตอนเช้าๆจะมาโดนต้นส้มลูกส้ม มันทำให้อร่อย นี่คือส้มของ ไร่ชมัยพรครับ จังหวัดเชียงใหม่อำเภอฝาง